และจากป่าด้วย
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ ไปไหนครับ
ว้าย
อ่ะอยากรู้เรื่องเครื่องบินก็ถามพี่ดูดิ
ไปสองกิโล
ว้าว
อะไรนะ เครื่องบินไปแล้ว
วันหนึ่งมีกี่รอบครับเครื่องบิน ห้านาทีลำหนึ่งอ๋อ โอ
โอ้เยอะจังเลย
้ ก็นักท่องเที่ยว นี่นะครับนั่งสกายวอล์ก
อย่างนี้ก็มี
เป็นจ้องเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ส่วนใหญ่คนรัสเซียเยอะเหรอ
ฝรั่งเยอะแยะแล้วอุ้ยตกใจหมู เออเมื่อกี้เนี้ยไม่น่าพามันมาเลยมันหลับอยู่แล้ว ให้มันหลับเฝ้ารถอ่ะ
ถ้าเกิดถึงว่าไม่ตื่นนะอดมา
น่าตื่นตั้งนานแล้ว
จริงเหรอ ดีนะหา
ว้าวปักกิ่ง
ฝรั่งสักคนไม่ได้แต่ได้อยู่ที่นี่ เอาไหม
อ๋อถึงแล้ว
อ๋อ
นี่ก็ไปเล่าให้ teacher แมทธิวฟังได้ดิ ไอ้อ้วนเมื่อกี้เรายังมีแผลกันอยู่นะเดี๋ยวก่อน โอ้ มาที่ไหนครับมาที่ไหนครับนี่ โอ้ อ๋อมันมาแล้ว อ๋อดีเลยมันขึ้นทางมันไปทางนู้นแต่เดี๋ยวมันลงลงทางนี้ไง ทุกๆห้านาที สัมภาษณ์หน่อยครับไม่ไหนครับเนี่ย
รอเครื่องบินขึ้นเครื่องบินเครื่องบินไม่มารับ
โอ้มาแล้วครับเครื่องบินครับ โอ้ จะถอยแล้วไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้
ตกใจนะ
โอ้มันบินเร็วนะเหมือนช้า โอ้เยี่ยมเลย โบกมือจับยุงยังมองซ้ายมองขวาเออโบกมือ สัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงครับ หนาว มาถึงแล้วจังหวัดภูเก็ตตอนนี้เราอยู่หาดไม้ขาวนะครับใน สนามบินที่เขามาถ่ายเครื่องบิน ลงกัน วันนี้เครื่องบินตามลมครับจะลงทางนี้ แล้วเครื่องบินขึ้นทางนู้นแล้วก็จะลงทางนี้อ่า นี่ครับบรรยากาศหาดไม้ขาวนักท่องเที่ยวเยอะ โอ้เครื่องบินกำลัง take off แล้วครับ off จะขึ้นตรงนี้ อ้าวไปแล้ว อ่าลำนู้นไปลำนี้ต่อ นี่ครับนักนักท่องเที่ยวเยอะเลย โอ้มาแล้วเครื่องบินมาแล้ว เฮ้ยยิ้มหน่อยเด้ ยิ้มมองกล้องแล้วอ่ะหยุดอ่ะหยุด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 ยิ้มกล้องโบกไม้โบกมือ โอ้ เออโบกมือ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  โอ้โห นาทีสุดท้าย
จุดชมวิว โรตีจุดชมวิวเครื่องบิน
อ่าไม้ขาวที่หาดไม้ขาว
ราคาถูกไม่แพงท็อปปิ้งนี่นี่ร้านท็อปปิ้งเองได้หมดเลยด้วยนะคะ ใครมาเที่ยวเนี่ย แวะมาได้อร่อย อร่อยมาก ถามเด็กคนนู้นดูเด็กคนนู้น เด็กคนนู้นสองชิ้นแล้วนะคะ อร่อยไหมครับ อร่อยแค่ไหน ใส่ไข่ ธรรมดา ยี่สิบ เครื่องบินเขานี่ คนลงมามาซื้อโรตี เขานั่งเครื่องบินมาซื้อโรตีเนี่ย
โอ้ขนาดนี้เลยเหรอ
แม่ย้ายมาอยู่ที่นี่ไหม ไม่เอาหรอ ได้มาเล่นน้ำทะเลไง ไปถามก่อนไม่ใช่ไหมเดินไปถามมันจะกินนะ
อะไร
ไอ้ทอดทอด
ทอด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 อีกแล้วทอด พี่น็อตถนัดแดก
อันนี้คืออะไรอ่ะ มีแต่ไก่ไม่ใช่ปลา มันไม่มี อ๋อเขามีเขามีไก่อยู่บนรถ อกไก่ครับไก่ย่าง
เออ ไปแล้ว
มี
ไก่ไก่ย่าง
อ้าว
ก็ซื้อแวะซื้อเมื่อกี้นี่ไง ไป
โอ้จะรับน้ำหนักหนูไหวหรือเปล่า
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไม่ไปแล้วพี่เกียรติขับรถ
สุดเปียก รถขี่ไม่ไปเลยอ่ะ
หนักจัด ไปสถานีต่อไป
สัมภาษณ์ตอนมากับตอนกลับ
ตายเนี่ยแม่เห็นวิ่งไปทางโน้นนั่นแม่ ทางนั้น
หนึ่งสองสาม
แม่ไป
สี่ห้าหกเจ็ดตัวละ
เมื่อกี้เหมือนเห็น
แมลงแมลงแมลง
นั่นไง เอาวิ่งไปคนบ้า
เร็วเร็วเร็วรองเท้า
ไป ข้างหลังแม่
นี่ไงนี่ไง เร็วเร็ว
เฮ้ยแม่เอา
เร็วเร็วมัน
เอาถังมา
เร็วเร็วเฮ้ยอย่าเดี๋ยวจะอยู่ในนี้หายหมด
เอ้ยลืมไป
โอ้ย เร็วเร็ว ตายไหม
ไม่ตายไปแล้ววิ่งไปไหนดิ
มันหลอกล่อว่า มันแกล้งตาย หายเลย
ไปแม่
ไปไหม
อ้าว อ้าว
เอาไปแล้ว
อ้าววิ่ง
แต่เขาหัวทิ่มตายอ่ะ
อ้าว
เร็ว
ไปไหนไม่รอดละอ้าวว้าย
ไหนดูดิได้กี่ตัว
ปิดได้
ดูดิได้กี่ตัวแล้ว
แม่
โอ้โหมีแต่ลูกปู
เฮ้ยนี่นี่เหมือนเห็น เหมือนเห็นมันวิ่งอยู่เมื่อกี้